ฟังเต็มๆประโยคเด็ดโตโน่ที่ถูกโยงแผลรักในอดีตกับณิชา ทำเอาโลกออนไลน์ร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งแม้เจ้าตัวจะพูดถึงแค่บทบาทในหนัง แต่กลับถูกชาวเน็ตนำไปตีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวความรักในอดีตกับอดีตแฟนสาว ณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นจากคำพูดของโตโน่ที่กล่าวว่า เสือดำก็เหมือนแมวจรจัดมีแผลเยอะโดนหมาไล่กัดบ้าง โดนแมวฟัดบ้างพูดไม่เก่งเข้าสังคมไม่เก่ง ซึ่งก็คล้ายผมมากๆต่างกันตรงที่ผมเป็นคนส่วนเสือดำเป็นแมว คำพูดนี้ถูกนำมาเผยแพร่ต่ออย่างรวดเร็ว พร้อมกับการตั้งข้อสังเกตของชาวเน็ตว่าเป็นการเปรียบเปรยถึงชีวิตรักที่ผ่านมาของเขาหรือไม่ โดยเฉพาะคำว่า มีแผลเยอะ และ โดนหมาไล่กัดบ้าง ซึ่งหลายคนมองว่าสะท้อนถึงประเด็นดราม่าที่เคยเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามการตีความดังกล่าวยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของชาวเน็ตเท่านั้น โดยไม่มีการยืนยันจากโตโน่ว่าคำพูดดังกล่าวหมายถึงเรื่องราวส่วนตัวจริงหรือไม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำพูดสั้นๆนี้ได้สร้างความสนใจให้กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาได้เป็นอย่างดี